สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องป้ายกกอกนะครับวันนี้ ป้ายกกอกจะมา ขุดอีปูกันนะครับ นี่
ที่โหล
อันนี้คือปลาย นะครับปลายกกอก
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ๊ะมาก
น้องปาล์มสวัสดีค่ะหน่อย อ่า
แม่
น้องเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีครับ
พอพอหันหน้ามานี่ดู
นี่ วันนี้จะมาขุดอีปูกันนะครับ
ไป
มีได้ มันเลิกพูด
ไม่มีพอพอ
อืมเอ็ดหมาดู
สวัสดีครับ
อืม
ลองดูสิเราจะได้หรือเปล่านะครับ
ไม่มีเหรอ
ลองลุ้นกัน
อ่า
ได้ป่ะแม่
ตายแล้ว
เอา <laughs> ตัวเล็กนิดเดียว
เออ เอามา
ครับเลย
หารูใหม่
ไปเอามาแล้ว
นี่ หารูใหม่กันนะครับ
มันมีตรงนี้
บริเวณทุ่งนาทุ่งนาหลวงนะครับ ทุ่งนาหลวง
พอพอถ่ายคลิปอยู่
ปลายกกอกหรือว่าแก๊งจำปานั่นเองนะครับ
ใช่รู้เป็นเก๊กกับปฏิพอพอถ่ายคลิปอยู่พอถ่ายอยู่ ถ่ายคลิป
นี่เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวรู้ อ่านี่นะครับรูปูนะครับ เห็นแล้วรูนึงนะครับ
ถ้าป๋าไปขอหยุดแล้วเราพูดอะไร ขุดดินซื่อๆแล้ว
อืม เด็กจนว่าเลิกแต่
โอ้โห
ยืนพุ่นละ
เพราะ กว่าจะขุดหญ้าได้นะคะ โอ้โหเห็นหูเยี่ยนนึงเลยแม่ นี่ ไอ้ปลามาขุดแม่หูนี่ เอ๊ะ นี่มาขุด เห็นอีกรูเลยนะ แต่ว่าคงลึกเลยแม่
ดูน่าจะลึกนะครับ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
เนี่ยตีทำไมได้
จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ขอโทษทีนะครับที่ย้อนแสงนะครับ
ไม่ได้ไปดูเพลิน โอ้
เดี๋ยวเราดู
ยังไงแป้ปาก
ปูกันนะครับ
มันไม่ได้รู้
หน้านี้จะ แข็งๆนิดนึงนะครับดิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูด ไปข้างหลังเลย
จะได้หรือเปล่าได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง
ตัวน้อย
ตัวหน่อย
ยังบ่ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นะครับ
มันแล้วไปมึง
วัวตัวเล็กๆนะครับ
โดน
มันน้อยโพด
ไปหารูต่อไปกันเลย
ห้ามโจกเด้อ
แม่ตายเอง
หูก็น้อยแต่ โอ้ยหูดีเกิน
ดูไม่เป็นตาเอาเลย
แม่
แค่ของสูงไปแล้วหอยค่ะ
พูดตัวป่าหนู
นี่ไง
ป่ามาคุดจุกของพี่น่ะ ยืมแม่ ยืมแม่
นี่ครับมาดูแกงจะปลาขุดปูกันนะครับ ขุดดิ
ไอ้ตลก
เห็นปะ
แม่ลองดูดู
หารูยากนะครับหน้านี้ มันจะ รูมันจะ เอาใบไม้ ยัดลงรูนะครับมันจะไม่เห็นนะครับ นี่อันนี้จะรูปูนะครับ อันนี้ก็รูปู นี่
เห็นแล้วอีกทีนึงนะ
แล้วมันหอย
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปอีกนะครับ เห็นอีกลูกนึงครับ
คู่จะล้มแล้วนะ
โอ้ลึกมากเลย ลึกมากเลย
จ๊ะ หอย
กว่าจะได้แต่ละตัว นี่
ใหญ่ม
โอ้ตัว
โอ้โห ตัวใหญ่
าก
ใหญ่
มาก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เอาไปเลย นี่
ตกหลุมหมาเนี่ยตายไม่ได้
ครับไปดูกันอีกนะครับ
พูดเวลา
ว้าว แม่ เด็กได้ นี่รู้อะไรก่อน นี่
เฮ้ย
ไม่ถึงอ่ะ
เหรอ
หากินยามเย็น กับป้ายกกอกนะครับ โอ้โห
ไม่เสียปะ
เอารถแมคโครมาขุด จะดีไหมนี่
นี่ไม่เสียนี่อะไรอยู่นี่ เอา อะไรกิน
เดี๋ยวผมจะมา พามาใส่หนูนะครับ ผมเห็นแล้ว นี่
ตัวไม่ใหญ่นะคะ
นี่
ชาวสู ชาวสูเลย เออพ่อซับหอยวะ ชาวสูนี่แม่ซับหอยเอ็กเจ้า
หัวสาวเผย
พอได้สาวตัวละนี่
เอาลูก
ฮะ
ยี่สิบตัว
โอ้ ที่แปดถ้าจะเฮิงไปหายี่สิบเหรอ
โอ้ แม่
หัว
มันก็พูดแต่แล้วมันใหญ่สุดท้ายเหรอ อืม
อาตามานี่หอย หอย มันเป็นการหักแป๊บเลย เขย่าเขย่า แล้วก็เดี๋ยว ใหญ่ๆ
นี่นะครับ
ตาดูก่อนแป๊บนึง ป้าฉันถือเองตามฉันถือเสียงพ่อเลย เหงา
จะได้ไหมเนาะตัวนี้
ได้แล้วค่ะนี่เนี่ยนี่ค่ะ อยู่ในรูมันเลย
ถ้าจะเห็น ขึ้นมาเลย
แป๊บเดียวก็เจอแล้ว
นี่นะคะ
ตัวใหญ่มากปาม
นี่นะครับชีวิต <coughs> ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละนี่นี่นี่ อีปู
มีหูด้วย เอ้ยมีหอยหอย
นี่เราได้เยอะแล้วนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
ได้อีกแล้วนะครับ ไม่ลึกนะครับรูนี้
ตัวก็พอประมาณนะคะ
นี่แต่ว่าแม่ค้าใหญ่กว่านะครับ
แต่ตัวเล็กกว่า
ไป
ถุง นี่เป็นหมูกระทะ ได้เบาๆแบบนี้ก็สวย
รูเล็กรูใหญ่เอาหมดเลยนะคะ ก็เป็นใจ
รูเล็ก รูใหญ่เอาหมด
ไปกกอก
นี่ค่ะ
ปาล์มกับปลายคุณปาล์มเอาอย่างนี้ไหมปลายกกอกกับปาล์ม
เดียวนะคะ
ยกยกดูสิเออจับอย่างนั้นแหละ เออนี่ยกดูยกขึ้นมา ยกขึ้นมายกอ้าว
ตกแล้ว ตกรูตกรูตก
ถือว่าได้แล้วนะครับ
ทำไมตัวอัน แต่แรกมัน อันนี้เหรอ ปาล์ม
รูใหญ่จริงๆ
มา ผมเล่นละ
งูหาย งูกระปูเสือ นี่ค่ะ นี่นี่ค่ะพ่อค้า
ไปไหน
ครับ อีปลู
บาย